เนี่ยคนต่างสีต่างถิ่นเนี่ยไม่เอาอยู่แล้ว ไม่มีทางได้เป็น นะเรียกให้ตายก็ไม่ได้เป็นสิบชาติก็ไม่ได้เป็นเว้นแต่แก้รัฐธรรมนูญใหม่ ให้สวเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบุญโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่หลายคนสงสัย เกี่ยวกับเยาวชนคนไทย หลายคนออกมาด่าทอต่อว่าเยาวชน แน่นอนครับม็อบที่มีการเรียกร้องนั้นก็มีหลายกลุ่ม กลุ่มที่เป็นเยาวชนไปเรียกร้อง ในกรณีที่ ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ต้องการให้นายกลุงตู่ลาออก และก็ยังมีเยาวชน นะฮะอีกส่วนหนึ่ง ที่สนใจการเมือง ต้องแยกให้ออกนะครับวันนี้หลายคนบอกว่าไอ้บุญถาวรนี่ไปสนับสนุน เยาวชนที่ไปเป็นม็อบ หรือว่าไปเรียกร้องไปจับจ้วงสถาบันอาจเข้าใจผิด ผมออกมา ให้ คำปรึกษากับเยาวชน ที่มีความต้องการอยากเข้าสู่กระบวนการทางการเมือง ต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิต่างๆผ่าน ขบวนการ ของระบอบประชาธิปไตยนั่นก็คือมี สถาบันทางการเมืองคือพรรคการเมือง แน่นอนครับวันนี้ผมได้รับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นของประเทศไทยผ่านเยาวชน พี่น้องครับลูกหลานเราอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ถึงวันเลือกตั้ง ก็มีสิทธิ์ในการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตัวแทนของตนเอง ในระดับตำบลระดับอำเภอจังหวัด วันนี้หลายคนไม่เข้าใจ นะฮะบอกว่าไอ้บุญถาวรเนี่ยไปช่วยม็อบ จริงๆแล้วผมมีสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าผมอยากให้เยาวชนนั้นเข้าใจสิทธิและหน้าที่ตนเอง วันนี้ที่บ้านได้รับหนังสือ ของกกต.ลูกชายนะครับอายุสิบแปดปีเศษ ก็ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ยี่สิบธันวาคมสองห้าหกสามเลือกนายกอบจและก็สจ เป็นสิทธิ์ฮะ เป็นสิทธิ์ของเขา วันนี้เราต้องส่งเสริมเยาวชน ให้เยาวชนนั้นกล้าพูด กล้าแสดงออกทางการเมือง ส่วนเยาวชนกลุ่มที่อ้างตัวเองเป็นม็อบคณะราษฎร นั้นอีกส่วนหนึ่ง อย่าเหมารวมครับ ผมกับสสเต้มงคลกิจนี่ออกมาทำเรื่องนี้ อยากให้เยาวชนที่ไม่ได้เกี่ยวกับม็อบ เยาวชนที่มีความตั้งใจจริง อยากศึกษาอยากเข้าใจระบบการปกครองเรายินดีให้คำแนะนำ ผมก็บอกน้องสสเต้ว่าเราต้องไปให้คำแนะนำ กับนักเรียนนักศึกษา ตอนนี้จบม หก เป็นนักเรียน หลังจากนั้นก็จะเป็นนักศึกษา จะศึกษาคณะอะไรดีนิติศาสตร์วิศวกรรม นะคณะไหนที่มีความ ต้องการและก็ ถ้าหากจบมาแล้วจะทำงานสายไหนอย่างไรนั่นเป็นหน้าที่ของเรา หลายคนนะครับ ที่มีความต้องการที่จะจะแสดงออกทางการเมืองผมก็บอกว่าไม่เป็นไร อยากเขียนอะไรจะเสนออะไรเสนอผ่านผมได้ วันนี้หลายคนบอกว่าผมนี่ออกมายืนอยู่ตรงข้ามกับเจ้าคิดผิดครับ บางทีคนที่โหนเจ้า หลงไหลสถาบันแต่ไม่เข้าใจ ผมถึงบอกว่าประเทศไทยนี่มีคนอยู่สามกลุ่ม กลุ่มแรกพวกที่จงรักภักดีต่อ สถาบันกษัตริย์ กลุ่มที่สองครับคือกลุ่มที่โหนเจ้า กลุ่มที่สามคือกลุ่มไม่เอาเจ้าเลย คือกลุ่มไม่เอาสถาบันกษัตริย์ อย่าไปมองข้ามเยาวชน ที่เขามีความคิด ต้องการที่จะพัฒนาชาติไทยอย่าผลักเขาบอกว่าเขาไม่เอาเจ้าไม่ใช่ การที่มีเยาวชนในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนั้นหาใช่ว่าเยาวชนกลุ่มนั้นจะไปร่วมกับม็อบ นี่คือสิ่งที่เราออกมาทำ ผมต้องการต้นกล้าประจำหมู่บ้าน หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเยาวชน ในการที่จะมาขับเคลื่อนทางการเมืองร่วมกับพรรคไทยศรีวิไล และมีผมเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไล นี่คือความตั้งใจจริงของเรา พี่น้องครับ เราก็อยากส่งเสริมให้เยาวชนนั้นมีความคิดก้าวไกล มีความกล้าหาญในการที่จะเข้าสู่กระบวนการการเมือง ไปเป็นนักการเมืองเหมือนสสเต้ เป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองเหมือนผม ผมมีความใฝ่ฝันอยากให้นักเรียนนักศึกษานั้นเข้ามาศึกษาจริงๆและมีส่วนร่วมเป็นหูเป็นตา จริงๆแล้วผมบอกเลยว่าเยาวชนนั้นคืออนาคตของชาติ อย่าผลักเยาวชนครับ บางคนไม่เข้าใจ บอกว่าบุญถาวรออกมาพูดนะฮะตอนนี้ไม่ชอบพลเอกประยุทธ์ไม่ชอบรัฐบาลเป็นสิทธิ์ของผม ผมเห็นว่าหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง หลายๆเรื่องรัฐบาลไม่จริงใจ เป็นสิทธิ์ที่ผมเป็นนักการเมืองที่จะไม่ ร่วมหัวจมท้ายกับรัฐบาล ผมก็คุยกับสสเต้ว่าเราควรจะออกมาเป็นฝ่ายค้าน เอาฝ่ายค้านตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าเราทำการเมืองล่วงหน้าอีกเป็นปี เราต้องปลุกกระแส เราต้องสร้างเยาวชนคนเก่งประจำหมู่บ้าน เป็นตัวแทนของพรรค ให้มีบทบาทและหน้าที่ แน่นอนครับ ถ้าวันนี้เราไม่ส่งเสริมเยาวชนจะไปส่งเสริมคนหกสิบปีเจ็ดสิบปีนะฮะ ผมจะบอกว่าถ้าหากผมได้มีโอกาสเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญนะครับ เราต้องมีการกำจัดนะฮะ ไม่ให้ คนที่อายุมาก นะครับเข้ามาเป็นนักการเมือง เพราะอะไรครับ บางคนเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยเดินยังไม่ไหวแล้วต้องอุ้มไปทำงานเนี่ย มันไม่ไหวแล้วครับ ควรหยุดอยู่บ้าน พักผ่อน นะฮะเราควรที่จะไม่ให้นักการเมืองนี่ มีอายุเกินหกสิบห้าปี เกินหกสิบห้าเนี่ยให้พักผ่อนอยู่บ้าน นะฮะเพราะอะไรครับอายุมาก สมรรถภาพ ความคิดความอ่านมันด้อย บางคนหลงหลงลืมลืม ผมมีพ่ออายุเจ็ดสิบสี่ปีฮะ พ่อยังบอกว่าคนอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยความจำจะเสื่อม และก็จะไม่มีความกระตือรือร้น สิ่งที่ห่วงที่สุดนั้นก็คือสุขภาพตัวเอง กลัวความตาย แต่ก็ศึกษาธรรมะ เพราะอะไรครับอยากมีชีวิตยืนยาวดูลูกหลานประสบความสำเร็จดังนั้นคนที่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปอยู่ในรัฐบาลเนี่ยผมบอกว่าไร้สมรรถภาพ เพราะอะไรครับ วิ่งแข่งกับเด็กอายุห้าสิบ ก็สู้เด็กไม่ได้ ห้าสิบนี่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ วันนี้การเมืองมันมีการปรับปรุง เราไม่เห็นด้วยเป็นสิทธิ์ของเราครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญสสก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่เอาผมก็จบไป แต่เมื่อพี่น้องประชาชน ยังคลั่งไคล้ยังรัก นะฝากฝั่งรัฐบาลก็รักไปไม่ได้ห้าม นะฮะวันนี้ผมต้องบอกเยาวชนว่าน้องๆต้องลุกขึ้นมาสู้ สู้เพื่อตัวเอง ถ้าหากไม่สู้เพื่อตัวเองนะครับ จะให้คนอายุเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยรวมกันแล้วหลายพันปีเนี่ย นะครับ มาบงการชีวิตตัวเองเลยครับ น้องมีสิทธิ์ เข้าคูหาเลือกทนายบุญถาวร เลือกสสเต้เป็นสสได้ในอนาคต เพราะอะไรครับเยาวชนสิบแปดปี มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ที่จะออกสิทธิ์ออกเสียงเลือกใครก็ได้ อย่าไปงมงายนะฮะ ผมเคยเชียร์ลุงตู่ เคยเชียร์รัฐบาล วันนี้หลายคนบอกว่าทำไมบุญถาวรไม่เชียร์ต่อ หลายๆเรื่องหลายสิ่งรัฐบาล ไม่จริงใจครับ ผมต้องบอกว่า ไม่จริงใจเรื่องอะไรครับประเด็นแรก นะฮะ สิ่งที่ผมบอกว่าไม่จริงใจคือประเด็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย บังคับใช้กฎหมายนี้ไม่มีผล ทำให้สังคมนั้นดีขึ้นหลายคนบอกว่ารัฐบาลจริงใจอย่างโน้นอย่างนี้ ผมว่าไม่จริงใจนะครับ เราอยู่รอเวลา ที่จะเปลี่ยนแปลงรอเวลาที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ ผมมั่นใจได้เกินว่าฝากฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย ที่ไม่ใช่อยู่ฝากฝั่งของทหาร ที่มาจากการสืบทอดทอดอำนาจเผด็จการเนี่ย จะเติบโตได้ อย่างที่มาของสวเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าสู่กระบวนการไปรับเลือกเป็นสว เลือกให้ตายก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะ กลุ่มพวกที่เป็นคอสชมันก็เอาคนของมัน นะฮะเราเนี่ยคนต่างสีต่างถิ่นเนี่ยไม่เอาอยู่แล้ว ไม่มีทางได้เป็น นะเรียกให้ตายก็ไม่ได้เป็นสิบชาติก็ไม่ได้เป็นเว้นแต่แก้รัฐธรรมนูญใหม่ ให้สวเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชน พี่น้องครับ วันนี้ผมบอกว่าจุดยืนผมนั้นคือไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไปส่งสนับสนุนม็อบ แต่ผมออกมา ส่งเสริมเยาวชนครับ เยาวชนที่เป็นคนดีมีความรู้มีความสามารถมีเยอะ มีเยอะครับ ส่วนม็อบนั้นเป็นการเรียกร้อง เป็นการแสดงสิทธิ์ ทางการเมือง แน่นอนครับ รัฐธรรมนูญให้สิทธิเสรีภาพ ทุกคนเป็นคนไทยนั้นได้รับการรับรองคุ้มครอง เสมอเท่าเทียมกันภายใต้รัฐธรรมนูญ ใครทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดี ทุกวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่เหมือนแต่ก่อน ใครทำอะไรก็เห็นเลยใครพูดอะไรก็เห็นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นไปทุกวันนี้ น้องๆเยาวชนที่ออกไปเรียกร้องนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาครับ ผมไม่ห้ามเพราะอะไรครับถ้าหากคุณละเมิดต่อกฎหมายจาบจ้วงสถาบัน และการเป็นละเมิดต่อกฎหมายอาญาคุณต้องดำเนินคดี แต่แนะนำว่าสิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้องไม่ควรทำ ไม่ควรไป แต่ผมจะมาแนะนำส่งเสริมเยาวชน ที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถาบัน ที่ไม่จาบจ้วง ที่มีความเป็นกลางทางความคิดไม่หลงไหลรัฐบาล แต่มีความคิดเป็นของตัวเองในการที่จะนำพา ประเทศชาติไปในอนาคต วันนี้ถ้าเราไม่ส่งเสริมเยาวชนอายุสิบแปดปีสิบเก้าปียี่สิบปีให้เข้าสู่กระบวนการทางการเมือง เราไปส่งเสริมคนอายุเจ็ดสิบกว่าปี อีกไม่กี่ปีก็ตายหาแล้วครับ เราต้อง มาส่งเสริมเยาวชนดีครับ ให้เยาวชนนั้นมีความรู้ความสามารถเข้าใจหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมพูดเสมอครับประชาชน นะฮะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย มาตราสาม กษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจผ่านรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ วันนี้ประชาชนอายุสิบแปดปีสิบเก้าปีมีสิทธิ์เลือกตัวแทนตัวเอง วันนี้เราต้องตั้งกลุ่มก้อน เราอย่าไปเรียกคนแก่ฮะเยาวชนครับเรียกคนรุ่นใหม่ด้วยกัน เรามีเป้าหมายในการที่จะ ทำให้ชาติบ้านเมืองนั้น มีความเป็นกลางทางความคิด นั่นคือเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตราบใดถ้ากฎหมายสูงสุดเนี่ยไม่มีความเป็นกลาง วันดีคืนดีฮะ ผู้มีอำนาจ ต้องการสืบทอดอำนาจต่อนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ครบห้าปีเนี่ยมันก็เรียกสว เอาสวเนี่ยคนของมัน นะฮะคนของกลุ่มอำนาจสองร้อยห้าสิบคน อีกสองร้อยห้าสิบนะฮะก็คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะฮะเลือกให้ตาย ถ้าหากสวไม่เอาด้วยเพราะสวมีอำนาจโหวตเลือกนายก ทั้งๆที่ไม่ได้มาจากประชาชน แต่มาจาก ฝ่ายกุมอำนาจในขณะนั้น นี่คือสิ่งที่ไม่เป็นกลางนะครับสวไม่ควรที่จะมีอำนาจในการโหวตเลือกนายก จริงๆแล้ว เรามีการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายครั้ง ดังนั้นเยาวชนน้องๆที่รักครับเรามาร่วมแรงกัน เรามา สร้างสรรค์นะฮะการเมืองรูปแบบใหม่ ส่วนเยาวชนที่ไปม็อบไปอะไรเป็นสิ่งของเขาเราไม่ยุ่ง แต่เราจะมาพูดเฉพาะต้นกล้าเยาวชนประจำหมู่บ้าน เราจะมีเยาวชนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราก็มาร่วมแรงใจนะมาร่วมพลังในการที่จะขับเคลื่อนการเมืองรูปแบบใหม่ เยาวชนที่ต้องการแสดงออกทางการเมืองยินดีครับ ถ้าหากไปแสดงออกทางการเมืองในกรณีภายใต้รัฐธรรมนูญและกฎหมาย ถ้าถูกเจ้าที่รัฐรังแกบอกครับ เรายินดีไปช่วยเหลือ สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับ ผมไม่ได้ว่าผมต้องไปสนับสนุน ม็อบคณะราษฎร ม็อบคณะราษฎรไม่เกี่ยวกับผม ผมบอกเลยครับ แต่ผมไม่เอารัฐบาล นะฮะไม่เอารัฐบาลคือตอนนี้คือผมก็อยู่ของผมอะนะฮะผมผมก็กินเงินเดือนรัฐสภานะครับ แต่ไม่เอารัฐบาลก็คือเป็นฝ่ายค้านนะ นะถ้าหากฝ่ายค้านจะไปสู้รัฐบาลมันคงไม่ใช่ ผมต้องตรวจสอบรัฐบาลนะฮะ รัฐบาลก็ต้องทำงานตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์สุจริตโครงการไหนทุจริตคอร์รัปชันผมก็ต้อง ดำเนินการ ตรวจสอบร้องเรียนนะครับถึงบอกว่าต่อไปนี้เรามีเยาวชนต้นกล้าประจำหมู่บ้าน ถ้าหากนายกอบต รัฐบาลคนไหนก็ตาม มันทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงบอกครับเต้เป็นวิศวกร ถ้าหากว่างบประมาณลงไปในพื้นที่หมู่บ้านใดเรามีต้นกล้า เยาวชนหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งคนไปดูครับ ไปดูสเปคปูน ว่าปูนเนี่ย นะมันได้มาตรฐานไหมเรามีเครื่องตรวจจับ วัดค่าของปูน เดี๋ยวบุญถาวรหิ้วไป ถ้าหากไม่ได้ทุบ เห็นไหมฮะเรามีต้นกล้าปราบทุจริตปราบโกงประจำหมู่บ้าน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในประเทศไทย ถ้าเยาวชน แค่แจ้งเบาะแสมายัง ตัวผม อยู่ในหมู่บ้านไหนตำบลไหนในจังหวัดศรีสะเกษ อบต.เขียนโครงการขึ้นมาว่าความหนาของ ถนนต้องยี่สิบเซนติเมตร ถ้าไม่ได้ มีความผิดครับ ติดคุกทั้งช่างติดคุกทั้งผู้รับเหมาแล้วก็คนอนุมัติโครงการ ถ้าหากปูนไม่ได้สเปค ปูนที่ใช้ในการก่อสร้างถนนหนทางมันต้องระดับไหน นะปอร์ตแลนด์หรือซุปเปอร์ซีเมนต์ เราไปตรวจเราไม่เจอเออดีไปถ้าเจอเป็นการทุจริต เราก็ดำเนินการตามกฎหมายร้องทุกข์กล่าวโทษ นี่คือต้นกล้าปราบทุจริต นี่คือเยาวชนคนเก่งประจำหมู่บ้าน นะฮะถ้าคนฉ้อราษฎร์บังหลวง เราก็จะมีต้นกล้า เยาวชนประจำหมู่บ้าน เรามีความใฝ่ฝันอยากให้การเมืองนั้น มีความเป็นไปโดยสุจริตและก็อยู่ภายใต้ ระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราต้องมีการ ปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้องค์กรทางการเมืองนั้น ซึ่ง เป็นองค์กรที่มาจากประชาชน ผมพูดเสมอครับว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงประมุขนั้น ประกอบด้วยกลไกสามคันสามประการสามส่วนด้วยกันหนึ่งภาคประชาชน สองกษัตริย์ สามองค์กรทางการเมือง กษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองเราไม่ยุ่งกับกษัตริย์ เราเทิดทูนเคารพ สักการะ ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม แต่เราอยู่ในภาคประชาชน การที่ประชาชนจะเข้าสู่กระบวนการทางการเมือง ต้องเป็นไปตามครรลองระบอบประชาธิปไตย วันนี้ผมบอกเลยว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนเห็นต่างกับผมคุณเห็นไป ใครจะไปเลียตีนลุงตู่เลียไป ผมไม่เลียครับ ลุงตู่ ถามว่าไม่มีความจริงใจกับประชาชน เพราะอะไรครับ ผมพูดหลายครั้งว่าถ้าลุงตู่จริงใจกับประชาชน ลุงตู่ก็บอกว่าเฮ้ยผมสั่งการแล้ว เนี่ยเด็กมันเห็นด้วย เห็นแล้วว่า มีการขายเกินราคาตำรวจไม่จับ เด็กถึงไม่กลัวกฎหมายไงครับ เด็กเยาวชนน่ะมสี่มห้ามหก มันบอกคุณตำรวจไปจับหน่อยสิคะคนร้ายยืนอยู่ทนโทษ ตำรวจไม่จับ นี่คือวัฒนธรรมที่ต่ำทราม ผมบอกเลยว่าถ้าหากผมได้เข้าไปบริหารราชการ สิ่งแรกจะทำคือนั้น ในการบังคับใช้กฎหมาย น้องๆครับวันนี้เราจะ รวบรวมเยาวชนต้นกล้าปราบทุจริต เราจะมีหนึ่งเยาวชนหนึ่งหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็จะมีแกนนำเยาวชนที่มาร่วมงานกับพรรคไทยศรีวิไล ร่วมงานกับทนายบุญถาวร เราจะมีเบอร์ติดต่อกันส่งข่าวกันนะครับว่าโครงการไหนนักการเมืองคนไหนทุจริตคอร์รัปชัน ใครค้ายาบ้ายาเสพติดแจ้งมา เราก็จะประจานมัน นะถึงบอกไงครับว่าถ้าหมู่บ้านในโครงการไหนเนี่ยนะมีการเขียนโครงการขึ้นมาว่าต้องใช้เหล็กขนาดนี้ ต้องมีความหนาของถนนยี่สิบเซนติเมตร ถ้าหากมันทำแค่สิบห้าเซนติเมตรบอกบุญถาวรเราจะไปพร้อมกับเครื่องตรวจจับ แล้วก็ขุดเจาะถ้าปรากฏว่ามีการทุจริตจริง ความดีความชอบก็จะเกิดกับเยาวชนประจำหมู่บ้าน ดังกล่าวนั้นดีไหมครับดี ทำไมต้องไปหลงไหลอ่ะทหารน่ะ ทหารต้องอยู่ในกรมกองสิครับวันนี้ทหารมาเป็นใหญ่ในแผ่นดิน นะเอาทหารมาเป็นนายก นะมันต้องเอา ภาคประชาชนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญต้องมีหลากหลายสาขาอาชีพมานั่งบริหารราชการแผ่นดิน วันนี้เอาอดีตพ่อค้า ยาเสพติดมาเป็นรัฐมนตรีผมบอกเลยว่าฟ้องผมมานะ และตัวคุณนั่นแหละ เป็นปัญหาของชาติ ในกรณีทำให้ลอตเตอรี่เกินราคา จริงๆแล้วพี่น้องครับ สิ่งที่รัฐบาลแก้ไม่ได้ก็คือแก้เรื่องของ การทุจริตคอร์รัปชัน ผลประโยชน์ทับซ้อน มีมากมายเหลือเกินผมถึงบอกว่าไอ้ผอ.กองสลากนะมึงเอาหน้ามึงไปซุกขี้ควายเลย ไอ้บอร์ดกองสลากเช่นเดียวกัน เพราะมึงแก้ปัญหาไม่ได้ มึงบอกว่าไปตรวจแล้วไม่มีคนขายเกินราคาโอ้โคตรพ่อโคตรแม่มึง ถ้าหากว่ามีขายเกินราคานะขอให้มึงชิบหายเจ็ดชั่วโคตร มันไม่มีความจริงใจไงฮะ วันนี้น้องๆเยาวชนครับ ผมยืนยันกับน้องๆแล้วว่าสี่สิบแปดคนที่ผมไป มหาวิทยาลัยสารคาม ผมจะพูดเรื่องนี้ไอ้จนรัฐบาลเนี่ยมันชิบหาย เพราะมันไม่มีความจริงใจ ไอ้ตำรวจคนไหนนะครับ ที่มันเห็นคนขายลอตเตอรี่เกินราคาและมันไม่จับขอให้มันชิบหายเจ็ดชั่วโคตร เพราะอะไรครับมึงรับเงินเดือนภาษีประชาชน มึงแดกภาษีประชาชนแต่มึงไม่จับโจรน่ะ แต่มึงทำอะไรครับ มึงเสียกไป ตรวจจับ ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาขับมอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก แม่งเลวทรามจริงๆตำรวจ เพราะตำรวจไม่จับครับผู้ว่าไม่จับ เจ็ดแม่มันได้อะไรครับมันได้โควต้าลอตเตอรี่มาขาย แล้วมันก็ต้องขายเกินแปดสิบบาทมันก็ได้กำไร หลักอยู่แค่นี้นี่คือความเลวร้ายของการบังคับใช้กฎหมาย วันนี้ ผมอยู่ร่วมรัฐบาลมาเกือบสองปี ผมก็บอกนะว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยเราเนี่ย เป็นนักการเมืองที่ไร้ค่า และสมัยหน้าพวกเราเนี่ยตกกระป๋องเลย ก็บอกน้องเต้ว่า สามพรรคเราออกร่วมรัฐบาลดีกว่าอยู่ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะรัฐบาลไม่ได้จริงใจจริงจัง เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับ ฝ่ายรัฐบาลยื่นให้มีการปรับปรุงแก้ไข ก็มีคนของรัฐบาล ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไม่สามารถทำได้ดูสิความจริงใจไม่มี กลุ่มคนพวกนี้นี่เขาเข้ามาหวงแหนอำนาจ เขาป้องกันไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่อยากให้รัฐธรรมนูญนั้น เป็นกลาง และก็มีความเป็นประชาธิปไตย เขาต้องการสืบทอดอำนาจต่อไปอีกหลายปีนะครับยุบสภาหรือว่าครบวาระสี่ปีสวต้องอยู่อีกหนึ่งปีนะฮะสวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายก วันนี้ผมบอกว่าถ้าหากฝากฝั่งประชาธิปไตย ได้สสนะครับ มาไม่มาไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนไม่เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนโหวตยังไงก็สู้เขาไม่ได้ เพราะเขามีเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในมือแล้ว นี่มันไม่เป็นประชาธิปไตยที่เป็นแบบว่าสวต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน เราก็พูดตลอด วันนี้ ใครจะอยู่รัฐบาลก็อยู่ไปผมไม่เอาอะเพราะว่ามันก็ไม่แน่นอนครับ นะฮะหากรัฐบาลไม่มีความจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญ หรือการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองหารายได้ไม่ได้กู้อย่างเดียว แน่นอนครับมันก็ไปลำบาก อย่าลืมว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะกลุ่มทหาร หรือกลุ่มคนบางคนเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระองค์ท่านทรงสละราชสมบัติ และยินยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระองค์ท่านตรัสไว้เสมอว่าการที่พระองค์ท่านเนี่ยมอบอำนาจ ให้กับราษฎรนั้น ไม่ใช่ว่าราษฎร คณะใดคณะหนึ่งหมายถึงราษฎรทุกคนหรือประชาชน คนสยามหรือคนไทยทั้งประเทศ ไม่ได้กลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะ นะฮะคือจริงๆแล้วการเมืองไทยเนี่ยคนที่ทำให้มันเหลวแหลก และก็มีปัญหาก็คือกลุ่มทหาร นะครับดูดีๆนะฮะ ประชาประชาชนเข้าสู่องค์กรทางการเมืองไประดับหนึ่งทหารก็จะมา ยึดอำนาจ และก็ทำการปฏิวัติและสถาปนาตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์มาเป็นนายกเองนี่คือความเป็นมาแปดสิบแปดปี มีการทำรัฐประหารถึงสิบสามครั้ง และกฎหมายสูงสุดมีการแก้ไขถึงยี่สิบครั้ง ยี่สิบฉบับ และก็เรากำลังเรียกร้องให้มีการแก้ไขฉบับที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้น้องๆเยาวชนถ้าฟังพี่บุญถาวรอยู่ น้องๆเยาวชนที่มีความต้องการให้ชาติบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้เราอย่าไปอยู่ในอานัต นักการเมืองอายุหกสิบห้าปีเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบห้าปี พวกนี้แก่งักแล้ว สมองสติเรื่อเรียนหมดพวกนี้ วันๆไม่คิดหาอะไรคิดแต่ตัวเลข ที่ทำมาหาแดกจากคอร์รัปชัน ผมเรื่องจริงครับ มันวิ่งสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้หรอกครับนี่ผมสี่สิบแปดปีเนี่ยมีความแข็งแรง และมีคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะฮะสมองปราดเปรื่องเนี่ยอย่าให้เกินหกสิบ ข้าราชการเนี่ยนะครับ ยังมีการเกษียณหกสิบเลยครับ งั้นเย็ดแม่มันเกษียณร้อยปีไปเลย ถ้าหากบอกว่าคนหกสิบแล้วมีความฉลาดปราดเปรื่อง และจะให้เกษียณหกสิบทำไมจริงไหมครับก็ลองนึกดูนะครับวันนี้ เราไปดูดิฮะ คณะครม.นะครับ บางคนเนี่ยเดินยังไม่ได้เลยนะสงสัยต้องอุ้มไปทำงานนะ นี่คือความถดถอย ของระบบการเมืองไทย ดังนั้นเราต้องปลูกฝังให้เยาวชน มีความกล้า มีความชัดเจนที่จะเดินทางเข้าสู่กระบวนทางการเมือง เราต้องกล้าที่เป็นตัวแทนของประเทศชาติ ถ้าหากลูกหลานเราไม่สนใจการเมือง ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง มันก็ทำให้ประเทศชาติถดถอย ดังนั้นฝากถึงเยาวชนนะครับ ต้องการความชัดเจน ต้องการปราบโกง ต้องการเปลี่ยนแปลง การเมืองรูปแบบใหม่ ให้สมัครเป็นต้นกล้าเยาวชนประจำหมู่บ้าน เราจะปราบโกง ใครโกง ใครกิน ใครทุจริต แจ้งมายังบุญถาวรและสสเต้ เราก็จะส่งตัวแทนไป เราจะมีตัวแทนระดับ ภาค จังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน เรารวมตัวกัน เพื่อให้ประเทศชาตินั้น ได้นักการเมืองที่มีคุณภาพ เราก็จะทำหน้าที่ ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่า ผมคุยกับสสเต้ว่าเราจะเป็นนักการเมืองที่เลวน้อยที่สุด จะทำชั่วน้อยที่สุด จะพยายามเป็นคนดีให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็ต้องบอกเยาวชนว่าเยาวชนต้องเป็นคนดี อย่าเป็นนักการเมืองเลว พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบุญชดออกมาพูดถึงเยาวชน ต้นกล้าปราบโกงประจำหมู่บ้าน เราไม่ได้ไปส่งเสริมม็อบ ไปส่งเสริมม็อบราษฎรหรือม็อบอะไรต่างๆ แต่เราต้องส่งเสริมเยาวชน คนที่มีความจริงใจที่จะพัฒนาชาติไทยให้เป็นเยาวชนที่ดีและเป็นอนาคตของชาติ พี่น้องครับคนเราไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งอะไรยศถาบรรดาศักดิ์คนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกร คนขายถ่าน คนหาเช้ากินค่ำถ้าหากคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองแล้ว คนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ประธานที่ปรึกษา ฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองและผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สวัสดีครับ